ใจไหมดีใจไหมละครเรื่องนี้เราเหนื่อยหนักด้วย
ใช่ค่ะ <laughs> ดีใจมากๆเลยค่ะ ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ ต้องขอขอบคุณ Daily News Award นะคะสำหรับรางวัลนี้นะคะ ขอบคุณจริงๆแล้วเนี่ยยาวหน่อยได้ไหม <laughs> อยากขอบคุณทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้เลยค่ะ ขอบคุณโอกาสก่อนอื่นเลย ไม่มีโอกาส ดีๆ แบบนี้ก็แอฟก็ไม่ว่าเราจะอยากจะทุ่มเทกับงานมากแค่ไหน แต่ถ้าเราไม่ได้รับโอกาสดีๆ เราก็ก็จะไม่ได้ทำมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยขอขอบคุณโอกาสดีๆ แบบนี้นะคะ โอกาสทางการแสดงดีๆ ที่พี่บอยถกลเกียรตินะคะ พี่ป้อนนิพนธ์ผิวเนนะคะ มีให้แอฟเสมอมารวมถึงพี่ตะด้วยนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่ช่องวันนะคะ แล้วก็ขอบคุณ บทค่ะสำหรับเรื่องนี้แอฟรู้สึกว่าหัวใจของสงครามสมรสคือบทเลยนะคะ บทและการกำกับนี่ บทโดยจริงๆแล้วเนี่ยบทประพันธ์มาจากอาจารย์ไผ่นะคะ จาก คดีรักร้างค่ะ นะคะ ก่อนที่จะมาเป็นบทโทรทัศน์นะคะของพี่เกดฝีมือการเขียนของพี่เกดพิมดานะคะ แล้วก็ทีมคือ ทุกคนเนี่ย เรารู้สึกว่าโอ๊ยเป็นความโชคดีมากๆเลยได้ร่วมงานกับสุดยอดในทุกๆด้าน รวมถึง สุดยอดการกำกับของพี่สันนะคะพี่สันสีแก้วหล่อก็เป็นผู้กำกับที่แอฟ รักแล้วก็เคารพมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าถ้าไม่ได้พี่สันเนี่ยก็แอฟคงไม่สามารถเป็นบัวบงกช ที่ที่ลงตัวสมบูรณ์หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าอย่างน้อยก็คือลงตัวค่ะ เพราะว่ามากไปพี่สันก็จะแบบ ตบๆหน่อยแล้วถ้าน้อยไปพี่สันก็จะบอกขอเพิ่มหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยออกมาลงตัวค่ะ
รางวัลนี้อะไรต่อค่ะ
แล้วก็ขอบคุณนักแสดงร่วมทุกๆท่านเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นตรีนะคะ ตรีพลพัฒน์ที่ ดีใจมากๆที่ในที่สุดได้มีโอกาสร่วมงานกับตรีนะคะ รวมถึงพี่ชาคริตด้วยนะคะ เรียกได้ว่า เป็นคนที่เวลาพี่คริตเล่นอะไรแอฟก็ แอฟก็อยู่ทั้งในฐานะเพื่อนร่วมแสดงด้วยแล้วก็เหมือนเป็นคนดูด้วยรู้สึก รู้สึก Amazing ทุกครั้งเวลาที่ได้ร่วมฉากกับพี่คริสนะคะ แล้วก็น้องไมค์นะคะ เป้ยแอนนะคะ แล้วก็น้องมะลิ แล้วก็อีกหนึ่งคนสำคัญของแอฟก็คือลูกชายแอฟนะคะ น้องเจ้าคุณค่ะ ถ้าไม่ได้น้องเจ้าคุณก็เช่นเดียวกันแอฟคงไม่สามารถดึง ดึงอารมณ์ความเป็นแม่ออกมาได้ขนาดนี้นะคะ น้องเจ้าคุณทำให้แอฟรู้สึกว่า โอ๊ยการที่สิ่งที่แอฟเคยกังวลว่าแอฟจะเป็นแม่ของลูกชายได้ไหมเนี่ยเพราะว่าแอฟไม่ค่อยเขายังไม่เคยมีประสบการณ์ว่าเออการที่จะเข้าถึงลูกชายเป็นยังไงแต่ น้องเจ้าคุณทำให้แอฟเข้าใจแล้ว แล้วก็หลงรักค่ะ
แสดงว่าละครเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หนึ่งในเรื่องที่แอฟรักมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มัน ก็ต้องยอมรับว่า มันก็มีที่มาที่ไปกว่าที่แอฟจะรับละครเรื่องนี้เนี่ยมันก็ ก็รู้สึกว่าไม่ใช่เรื่องทั่วๆไปที่แอฟจะรับเพราะอย่างที่แอฟเคยบอกคือ มีความตั้งใจว่าจะไม่ได้จะไม่อยากเล่นละครแบบผัวเมียตบตีแย่งชิงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมาเจอสงครามสมรสมันเป็นมากกว่านั้นจริงๆเรารู้สึกได้เลยเมื่ออ่านบทแล้วเรารู้สึกได้เลยว่า อ่านแล้วเข้าถึงอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็สะท้อนให้เห็นปัญหาต่างๆในตอนนี้ที่ทุกคนเจอกันอยู่ ไม่ว่าจะแง่มุมไหนไม่ว่าเราจะเป็นจะเป็นแม่จะเป็นภรรยาจะเป็น หรือในฐานะที่เราเป็นลูก ยิ่งโดยเฉพาะเจนแอฟตอนนี้เหมือนกับอยู่ตรงกลางเราต้องทำหน้าที่ทั้งความเป็นแม่และความเป็นลูกในขณะเดียวกัน มัน แล้วยังเจอปัญหาต่างๆในชีวิตมากมายเรื่องนี้สะท้อนทุกอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นปัญหา ปัญหาชีวิตคู่ ชีวิตครอบครัว สังคม การที่เรา เราตัดคนในสังคมตัดสินกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ ไปทุกอย่างเลยเรื่องของจริยธรรมเรื่องของความเท่าเทียม มันทุกๆด้านเลยอะค่ะรู้สึกว่าเรื่องนี้เนี่ยมีอะไรที่ทำให้เราแบบสามารถถกเถียงประเด็นต่างๆได้ในทุกๆวีคเลยมันมันมากกว่าความสนุก ค่ะ
รางวัลนี้จะเป็นแรงผลักดันให้แอฟยังไงบ้าง จากผลผลงานหลังจากนี้อะไรอย่างเงี้ย
เป็นแรงผลักดันให้แอฟเหรอคะ ถ้าให้พูดจริงๆนะคะ ต่อให้ไม่ได้รางวัลก็ผลักดันตัวเองอยู่แล้ว <laughs> นะคะ คือ อยู่มาจนตอนนี้จริงๆอ่ะเหมือนคนคิดว่ายิ่งอยู่ยิ่งง่ายหรือเปล่าจริงๆอีกอีกด้านหนึ่งคือยิ่งอยู่ก็ยิ่งยากเหมือนกันนะคะ มันทุกอย่างหลายๆอย่างเลยดีกว่าที่มันแบบที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วเราก็ต้องพัฒนาตามตามให้ทันแล้วก็ ยิ่งเรายิ่งเราอยู่นานขึ้นการที่เราจะรับงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องพิจารณามากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันรางวัลนี้เป็นกำลังใจให้แอฟค่ะ เมื่อเราตั้งใจทุ่มเทในการทำงานแล้วมีคนเห็นคุณค่าโดยเฉพาะเห็นคุณค่ากับบทบาทที่เราเล่น แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งบทบาทนี้ให้อะไรกับคนดู อย่างน้อยให้ สะท้อนให้เห็นจะดำจะขาว อย่างน้อยให้เขาได้เห็นแง่มุมต่างๆเวลาที่สะท้อนผ่านตัวละครเรามันสร้างประโยชน์ตรงนี้ก็มีความสุขอะค่ะ
เนี่ยคนก็รอลุ้นบทบาทใหม่ของแอฟแล้วเรื่องต่อไปอะไรอย่างเงี้ย ว่าแบบเอ้ยจะเป็นยังไงนะตัวตัวตัวแอฟเองมีในใจบ้างไหมคะว่าแบบอยากเล่นเป็นอะไรแล้วหลังจากเนี้ย
แอบยากเอาจริงๆเมื่อกี้นี้ยังแบบคุยกับพี่เกดผู้เขียนบทอยู่เลยนะคะว่าแอบยากค่ะว่าแบบงานต่อไปนี้เราจะจะรับ ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะรู้สึกว่าเอ้ยเรื่องนี้มันก็เป็นอะไรที่ลงตัว แล้วเรามีความสุขกับมันจริงๆที่ไม่ใช่แค่เราจะได้ทำการแสดงดีๆแต่ว่า มันให้อะไรกับคนดูจริงๆอย่างที่แอฟบอกคือแอฟเคยเป็นคนที่มีประสบการณ์ด้านนี้มาแล้วว่าเอ้ยเมื่อเรามีปัญหาต่างๆแล้วเรา แล้วมีคนเข้าใจเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะมัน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 มีคุณค่า อยากทำอะไรที่มากกว่าความสนุกอะเอาอย่างนี้ดีกว่า
นี่ก็ต้องรอรอลุ้นจากคุณแม่ไปแม่แอฟว่าแบบเรื่องต่อไปเออเรื่องต่อไปจะมีอะไร
ปีหน้าจะมีอะไร
ใช่ค่ะอยากทำอะไรเนี่ยแหละไม่สร้างประโยชน์ก็ สร้างมิติใหม่แปลกๆไปเลย
อ่า
แนวแนว
ให้เซอร์ไพรส์ไปเลยใช่ไหมครับ
เซอร์ไพรส์
โอ้อย่างนี้เลยว่า
อ่า
ถามถึงล่าสุดที่ไปงานวันเกิด
อ่า
ค่ะ
หลายคนบอกน่ารักเห็นแล้วแบบไปเสมอมากเลย
สม่ำเสมอแอฟไปสม่ำเสมอมากเลยในวาระสำคัญของคุณปู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือเทศกาลต่างๆไปตลอด
ไปตลอดค่ะตลอดเพราะถึงไม่ได้มีเทศกาลหมายถึงไม่ได้มีงานก็ก็เจอกันบ้างอยู่แล้วค่ะ
วันนั้นเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศสนุกสนาน moment
รื่นเริงคึกคืนเลยไหมคะ
ก็ปกติค่ะเวลาอยู่กันเยอะๆก็สนุกสนานปกติค่ะแล้วก็โดยเฉพาะก็มีแบบรุ่นเล็กที่แบบว่าจะสร้างเสียงหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ทุกคนก็สนุกสนานค่ะ
ปีปีมีอะไรพิเศษให้คุณปู่ไหมคะ
เออไหมคะปีนี้
อ่า
มีอะไรพิเศษเหรอ ก็ สำหรับเขาก็มีความรักและความเคารพนี่แหละค่ะแล้วก็ อาจจะเป็นช่วงนี้เขาเดินสายแข่งอยู่แข่งนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ก็อยากให้คุณปู่ภาคภูมิใจ
แล้วคุณปู่ว่าไงบ้างพอเห็นหลานโตทุกวันแล้วก็มีแบบทำโน่นนี่นั่นหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็ไม่แน่ใจ
ได้ยินชมบ้างไหมว่าแบบเอออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อชมค่ะแล้วก็ให้กำลังใจค่ะคุณปู่ท่านก็ก็ให้กำลังใจปีใหม่เสมอค่ะแล้วก็ให้ความ ให้ความยังไงให้ความเชื่อมั่นในตัวปีใหม่ตลอดมาค่ะ
อย่าง moment ที่แบบปู่กับหลานเขาคุยกันเราเคยแอบฟังไหมว่ามันมุกเขามีอะไรอย่างนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาอ้อนไหมอะไรอย่างเงี้ย
อะไรกันนะ
เขาก็มีทุกโหมดค่ะทั้งอ้อนทั้งตลกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะใกล้ชิดกันค่ะ เพราะบางทีถึงแม้จะไม่ได้เจอก็ก็มีโทรคุยหรือกับแอฟเองบางทีแอฟไม่ได้แบบติดงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดวันไหนแอฟไม่ได้เข้าไปแต่ปีใหม่เข้าไปก็ก็โทรคุยหรือก็ไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือติดต่อกันเป็นปกติอยู่แล้วค่ะ
ขออนุญาตถาม อีกหนึ่งเฟรมที่หลายคนก็แบบว่าเออมันก็เป็น moment ที่น่ารักที่เราก็เฟรม
ประทับใจ ใช่กับ
แล้วก็มีน้องไมค์กับสงกรานต์ด้วย
สงกรานต์แล้วก็น้องมา
ค่ะค่ะ
เห็นคอมเมนต์เยอะไหมคะ
ตายแล้วนี่ไม่ได้เตรียมมาแต่เรื่องการแสดงเลยนะ
อ่า อ่ะงั้นเราแสดงต่อเลย เห็น moment ที่หลายคนชื่นชม
พูดถึงเยอะพูดถึงเยอะ
ค่ะ
เรารู้สึกยังไง
เออจริงๆตอนนั้นน่ะก็ไม่ได้คิดอะไรอะค่ะก็คิดมันก็ก็ก็ไหลๆไปตามธรรมชาติค่ะไม่ไม่ได้คิดอะไรค่ะเพียงแต่ว่า ก็อาจจะเป็นครั้งแรกที่ ที่ได้ได้เจอได้ได้แบบร่วมเฟรมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมีโอกาสได้แบบ
พูดคุยทักทาย
ทักทายพูดคุยอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
ไม่ได้คุยอะไรเลยค่ะไม่หมายถึงว่าก็ทักทายปกติแต่ว่าไม่ไม่ได้คุยอะไรกันเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าแอปก็โอเคใช่ไหมคะการเจอกันการอะไรแบบนี้
โอเคสิคะ ไม่ไม่มีเหตุผลอะไรที่แอฟจะไม่โอเคค่ะ
คนก็คนก็แบบชื่นชมบอกว่าเฮ้ยมันเป็น moment ที่ดีมากคือเอาจริงๆไม่คนก็จะเห็นไงว่าจะได้เห็นช็อตแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วหลายคนอาจจะแบบเอออะไรประมาณ
อ๋อค่ะ ก็ตามธรรมชาติค่ะ
แสดงว่าก็สามารถแบบสมมติว่าถ้าเกิดในอนาคตมีงานของครอบครัวต้องเจอกันอีกเราก็เจอได้ใช่ไหมคะ
แอฟไม่เคยมีปัญหาใดๆอยู่แล้วค่ะหมายถึงว่ายิ่งโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเป็นงานของที่บ้านที่ปู่สงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ถ้ามีโอกาสถ้าไม่ได้ติดงานก็ไปร่วมเสมอค่ะ
เรื่องนึงอยากให้กำลังใจให้กำลังใจนะ บ้านเพราะตอนนี้แบบเหมือนนะก็เจอมรสุมหลายเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะทั้งเรื่องสุขภาพเรื่องครอบครัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยปกติคือตอนนี้เราเป็นห่วงนะไหม
เป็นห่วงค่ะยิ่งตอนที่ที่เห็นข่าวว่าพี่นัทเอ่อไม่สบายนะคะก็เป็นห่วงค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสได้เจอกันหรือว่าคุยกันส่วนตัวยังไม่มีโอกาสค่ะแต่ว่าก็คอย นั่นแหละค่ะตามไอจี ค่ะก็ก็คอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะอย่างเพราะอย่างคนล่าสุดของน้าหลายๆคนก็แอบเป็นห่วง ว่าแบบเหมือนกำลังแบบในช่วงภาวะอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เห็นแอฟไปส่งกำลังใจให้อะไรอย่างเงี้ย
ก็แอฟก็คงเป็นหนึ่งในแฟนคลับแล้วก็หนึ่งใน ทุกๆคนที่ที่รักพี่นัทนะคะก็อยากส่งอะไรอะไรยังไงไม่รู้เลยแต่ว่าที่แน่ๆก็แค่อยากบอกว่ารักแล้วก็เป็นห่วงค่ะโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพอันนี้อันนี้ที่พี่นัทมีแน่ๆอันนี้ก็ก็อยากให้พี่นัทสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่นัทก็ทำงานหนัก แต่เชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็แล้วแต่จะร่างกายหรือจิตใจอะไรอะเชื่อว่าพี่นัทผ่านไปได้ พี่นัทเป็นคนเก่งและ เข้มแข็ง
เอาไว้ปีใหม่สิ้นปีจะมีไปปาร์ตี้เต้าหู้แป้งด้วยกันไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ไว้นะครับ โอเคขอบคุณนะคะ
ได้ขอบคุณค่ะ